สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านนะคะ มาพบกับรายการ YLG Go Night นะคะประจำภาคค่ำของวันที่ 9 เดือน 9 นะคะวันนี้เลขสวยเนาะใครๆหลายคนคงจะช้อปปิ้งกันเพลินเลยนะคะเพราะว่าดีลลดราคาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ภาพรวมทองคำนะคะดูเหมือนจะค่อนข้างที่จะทรงตัว sideway นะคะในกรอบอยู่นะคะมาประมาณ 4 วันทำการแล้วนะคะก็เริ่มมีการแกว่งแคบลงแคบลงค่ะแม้ว่าระยะสั้นเนี่ยดูเหมือนจะร่วงลงนะคะเมื่อวานนี้จะร่วงลงไปทำ low ที่ 1,906 แต่ว่าวันนี้ก็มีการฟื้นดิดขึ้นมาได้ค่ะ แรงขายเริ่มชะลอตัวลงแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูปัจจัยที่เข้ามากระทบแล้วก็ปัจจัยที่ต้องติดตามในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้แล้วก็คืนนี้ด้วยนะคะรวมทั้งแนวโน้มทางเทคนิคจะเทรดต่อไปยังไงดีนะคะแรงซื้อก็ยังไม่เยอะแรงขายก็ยังไม่มากนักนะคะ มาดูเริ่มกันที่สไลด์แรกเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ทางทีมงาน YLG เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ที่โชว์ในกราฟนะคะจะเห็นเป็นกราฟราคาทองคำราย Daily หรือว่ารายวันนะคะ ไปย้อนให้ดูตั้งแต่เดือนมีนาคมปีนี้เลยค่ะจะเห็นว่าทองคำเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นในระยะยาวอยู่นะคะแต่ว่าระยะสั้นเนี่ย จะเห็นว่าราคาเหมือนจะแกว่งตัวออกด้านข้างนะคะแกว่งสลับขึ้นขึ้นลงลงนะคะยังคง sideway ออกด้านข้างอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะสั้นก็ยังเป็นโอกาสให้มีการ trading เล่นรอบเก็งกำไรกันอยู่นะคะใครชอบเก็งกำไรจากการเหวี่ยงตัวของราคาก็แนะนำเข้ามาฟังไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ เดือนที่ผ่านมาจะเห็นว่าทองเหวี่ยงค่อนข้างกว้างค่ะ200 กว่าเหรียญเลยทีเดียวเดือนสิงหานะขึ้นไปทำ high ไว้ที่ 2,075 นะคะทำ low ที่ 1,862 ค่ะแต่เดือนนี้ค่ะเดือนกันยายนนะคะเริ่มมีการเหวี่ยงแคบลงมานะคะทำ high ไว้ที่วัน ที่ 1 กันยายนเปิดเทรดเดือนนี้ค่ะขึ้นไปทำ high ไว้ที่ 1,992 นะคะ ตรงยอดนี้เลยนะคะ 1,992 ก่อนที่จะถูกขายลงมาค่ะแล้วก็ทำ low ไว้ที่ 1,906 ก็คือเมื่อวานนี้เลยนะคะวันที่ 8 กันยายนนะคะ ล่าสุดเนี่ยก็มีการ rebound สลับขึ้นมาเล็กน้อยปัจจุบันราคาวิ่งนะ 1,927 US dollar ต่อ troy ounce นะคะ จะเห็นว่า แรงขายกับแรงซื้อเหมือนกับพยายามต่อสู้กันอยู่เนาะจะเห็นว่า 4 วันทำการเนี้ยค่ะค่อนข้างที่จะเนื้อเทียนนะคะ วิ่งอยู่ใกล้ๆกับ 1,930 นะคะก็ยังไปไหนไม่ไกลมากนักยังไม่หลุด 1,900 ด้วยนะคะแล้วก็ทาง YLG ค่ะเริ่มเห็นสัญญาณฟื้นขึ้นระยะสั้นแล้วจากปัจจัยทางเทคนิคในตัว indicator บางตัวเดี๋ยวจะมาให้ดูตอนวิเคราะห์แนวโน้มทางเทคนิคแล้วกันนะคะมาดูข่าวที่เข้ามากันดีกว่า ข่าวที่ร้อนแรงเลยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้แล้วก็ช่วงหลายวันที่ผ่านมาซึ่ง เราจะเห็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยค่ะมีการร่วงลงค่อนข้างมากนะคะในช่วงที่ตลาดหุ้นบ้านเราปิดช่วงที่วันหยุดยาวในวันหยุดสงกรานต์ของไทยนะคะก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นมีการดิ่งลงมาค่ะ เมื่อวานนี้เองตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยอย่างเช่นดาวโจนส์ S&P 500 ก็มีการร่วงลงประมาณ 2% กว่าๆตัว NASDAQ มีการร่วงลงหนักค่ะ 4% กว่าๆเลยนะคะปัจจัยหลักๆมาจากหุ้นเทคค่ะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะคะก็หลายตัวด้วยกันค่ะที่มีการดิ่งลงมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะโดยกราฟที่แสดงในสไลด์เนี่ยจะโชว์หุ้นหรือว่าดัชนี FANGMAN นะคะ FANGMAN เนี่ยเป็นดัชนีที่ จะมีหุ้นหลายๆตัวอยู่ในนั้นนะคะ F ก็ย่อมาจาก Facebook ค่ะ A ก็มาจาก Apple นะคะ N ก็มาจาก Nvidia นะคะ G มาจาก Google Inc. ค่ะแล้วก็ M นะคะมาจาก Microsoft แล้วก็ A ย่อมาจาก Amazon ค่ะ N ก็ Netflix นะคะเนี่ยค่ะ7บริษัทใหญ่ของสหรัฐเนี่ยมีการร่วงลงมาค่ะจากแรงขายทำกำไรเพราะว่าจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ค่ะนับตั้งแต่ที่โควิดระบาดหนักๆเนาะตอนนั้นน่ะหุ้นสหรัฐก็ดิ่งแรงเหมือนกันแต่พอหลังจากนั้นค่ะเริ่มมีการ มีความหวังวัคซีนเริ่มมีการ reopen economy ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นของสหรัฐเนี่ยมีการ rebound ขึ้นค่อนข้างแรงจนกระทั่งทำ new all time high ใหม่อย่างต่อเนื่องเลยนะคะแล้วล่าสุดก็มีการเนี่ยค่ะจากมูลค่าตรงนี้นะคะมีการทิ้งลงนะคะ ภายใน 3 วันทำการเนี่ยหุ้น 7 บริษัทนี้เนี่ยมีมูลค่าหุ้นลดลงมากกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์นะคะก็ค่อนข้างมากทีเดียวนะคะประกอบกับน้ำมันก็มีการดิ่งลงค่อนข้างหนักนะคะ จะเห็นว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทองคำร่วงลงตามหุ้นร่วงลงตามน้ำมันร่วงลงไปก่อนนะคะเพราะว่า เกิดจากแรงเทขายสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ ก็เลยมีแรงเทขายทองเพื่อ ชดเชยผลขาดทุนในสินทรัพย์อื่นๆที่ร่วงลงอย่างหนักนะคะก่อนที่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทองคำถึงจะได้รับความนิยมในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะเลยมีการ rebound ขึ้นมาได้ในที่สุดแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังต้องติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้ต่อไปนะคะถ้ามีการร่วงลงหนักมากๆเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันระวังแรง panic sell นะคะเพราะว่าจะเห็นว่าหลายๆ ครั้งค่ะเวลาหุ้นดิ่งลงแรงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่ทองคำจะถูกขายตามเหมือนกันเนาะนะคะเพราะว่าช่วงระยะนี้ค่ะเราอยู่ในช่วงเศรษฐกิจที่เกิดวิกฤตค่ะไม่ค่อยปกตินะคะเพราะว่า วิกฤตโควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะพังเหมือนกันนะคะ โอเค นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นดัชนี NASDAQ นะคะ ร่วงลงมาเนี่ยค่ะ ไม่กี่วันทำการนะคะ ลดลงมาประมาณ 10% แล้ว เมื่อวานนี้วันเดียว 4% นะคะ ก็ค่อนข้างหนักทีเดียวจากแรงขายกลุ่มเทคนี่แหละค่ะ แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งที่เข้ามานะคะ ข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับวัคซีนค่ะของบริษัท AstraZeneca นะคะ ซึ่งบริษัทนี้เขาทำการทดลองแล้วก็วิจัยพัฒนาวัคซีนต้านโควิด -19 เนี่ยร่วมกับมหาลัยออกฟอร์ดนะคะ แต่ว่ามีข่าวค่ะ เขาได้ประกาศเลยนะคะว่าจะมีการชะลอการทดลองเฟส 3 ซึ่งเป็นเฟสสุดท้ายของเขาเนี่ยในการ ก็คือออกไปยังไม่มีกำหนดก่อนนะคะ เพราะว่าเขาพบว่าอาสาสมัครค่ะที่มีการเข้าร่วมทดลองเนี่ยมีอาการป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ตลาด เกิดความวิตกบ้างเนาะว่าเอ๊ะมันจะกระทบกับ การ ในขั้นปลายว่าจะออกมาใช้ได้เร็วหรือว่าช้าออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีผลทางจิตวิทยาเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีวัคซีนตัวอื่นๆที่ยังไม่ได้มีการประกาศออกมาว่าจะชะลอการทดลองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้เป็นปัจจัยที่ทำให้ทองพุ่งขึ้นแบบรุนแรงมากนัก เป็นแค่ เขาเรียกว่าปัจจัยที่ต้องติดตามเล็กๆละกัน เพราะว่า AstraZeneca เนี่ยถือเป็นวัคซีนแถวหน้าเลย ที่ทั่วโลกเนี่ยค่ะต่างให้ความหวังกับวัคซีนของบริษัทนี้นะคะ ก็ต้องจับตาต่อเนื่องนะคะ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงต่อไป แล้วก็รวมถึงจับตาวัคซีนตัวอื่นด้วยก็ตอนนี้ก็ยังมีความหวังจากหลาย ๆ บริษัทอยู่อาทิเช่น วัคซีนของ Pfizer ร่วมกับ BioNTech นะคะ รวมทั้ง Moderna แล้วก็วัคซีนของจีนอีกหลายหลาย ๆ บริษัทที่ยังคงเร่งการพัฒนาอยู่ แล้วก็ทรัมป์เนี่ยแหละค่ะบอกว่าเขาจะพยายามที่จะออกวัคซีนมาให้ได้นะคะ ออกมาให้ฉีดให้ทันก่อนการเลือกตั้งใน เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ตรงนี้ก็ยังมีความหวังอยู่เนาะนะคะว่าจะมีวัคซีนออกมาให้ใช้ภายในเร็ววัน แต่ก็ต้องดูค่ะว่ามันจะเร็วหรือว่าช้ากว่าที่ตลาดมีการ forecast หรือว่าคาดไว้ค่ะ ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เข้ามากระทบกับทองได้นะคะ แต่หนึ่งสิ่งที่สำคัญกับทองจริงๆ ก็คือดอลลาร์ค่ะ ดอลลาร์เนี่ยถือได้ว่ามีความสัมพันธ์ในทิศทางตรงกันข้ามกับทองแบบแข็งแกร่งมากๆ ถ้าดูในรูปนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างดอลลาร์นะคะ dollar index นะคะ แล้วก็ spot gold นะคะปาใช้ spot gold เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ดอลลาร์ใช้เป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าในช่วงที่ดอลลาร์เนี่ยมีการร่วงลงมาต่อเนื่องเนี่ยค่ะ ทองคำก็ขึ้นไม่หยุดนะคะ ช่วงที่ตอนนี้ค่ะ เหมือนดอลลาร์จะฟื้นขึ้นนะคะ ตอนนี้ล่าสุดขึ้นมายืนเหนือ 93 จุดละ พอดอลลาร์ฟื้น ช่วงนี้ทองก็เลยอยู่ในช่วงของการปรับฐานอ่อนตัวลงนั่นเองค่ะ ถ้าไปดู correlation นะคะ ระหว่างดอลลาร์กับทองคำเนี่ยจะเห็นว่า มีความสัมพันธ์กัน นะคะค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง ความสัมพันธ์ correlation 5 วันเนี่ยอยู่ที่ลบ 0.9132 ถือว่าเป็น negative แบบแข็งแกร่งนะคะ สะท้อนให้เห็นว่าเราต้องจับตาดอลลาร์ต่อไปนะคะ ถ้าดอลลาร์มีการอ่อนค่ากลับลงมา เชื่อได้ว่าทองมีโอกาสที่จะฟื้น แต่ถ้าดอลลาร์ยังคงมีการฟื้นต่อเนื่อง ทองคำก็มีโอกาสอ่อนตัวลงเช่นกันนะคะ แล้วอะไรล่ะที่จะเข้ามากระทบดอลลาร์นะคะ ก็ตัวเลขเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ แล้วก็ข่าวต่างๆ นานาด้วย เดี๋ยวจะมาอัปเดตตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องติดตามให้ฟัง แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย มาดูอัปเดตกันเล่นๆนะคะ ยอดซื้อขายของกองทุน SPDR นะคะปาจะอัปเดตทั้งเดือนสิงหาคมแล้วก็เดือนนี้ด้วยนะคะ ในสไลด์จะเป็นยอดซื้อขายของ SPDR ในเดือนสิงหาคมเดือนที่แล้วที่ผ่านมานะคะ จะเห็นว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยังเป็นการซื้อสุทธินะคะ 8.55 ตันนะคะ โดยต้นเดือนเนี่ยจะมีการซื้อค่อนข้างหนัก สัปดาห์แรกซื้อไป 20 ตัน สัปดาห์ที่ 2 มีการขายออก 13 ตันนะคะ สัปดาห์ที่ 3 ซื้อ 4 ตัน สัปดาห์ที่ 4 นะคะ มีการขายออก 1.8 ตัน แต่โดยรวมยังเป็น net buy อยู่สำหรับเดือนสิงหาคมนะคะ แต่เดือนกันยายนค่ะ ก็คือเดือนนี้นะคะ มีการขายออกวันอังคารแล้วก็พุธติดต่อกัน แต่ว่าไม่ได้ขายหนักค่ะ เป็นแรงขายเบาๆ วันหนึ่งไม่ถึง 1 ตันนะคะ ก็อาจจะคือถ้าย้อนไปดูอะค่ะ SPDR เนี่ยอย่างที่เราทราบกันเนาะ SPDR เป็นกองทุน ETF ใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ ถ้ามีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องก็จะสะท้อนมุมมองเชิงบวกของบรรดา hedge fund แล้วก็นักลงทุนทั้งรายย่อยรายใหญ่นะคะ แต่ถ้าเกิดมีการขายออกอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ อาจจะทำให้มุมมองเชิงจิตวิทยา แล้วก็คนทั่วไปที่ดู SPDR เนี่ยจะดูไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะจับตาตรงนี้ต่อเนื่อง ถ้ายังขายออกต่อเนื่อง ก็สะท้อนให้เห็นว่า แรงขายยังไม่หมดนะคะ แต่ถ้าเกิดเริ่มกลับเข้ามาซื้อ เมื่อไหร่ที่เริ่มกลับเข้ามาซื้อนะคะ มีโอกาสที่ จะเรียกความเชื่อมั่นกลับขึ้นมาได้เหมือนกัน ก็อาจจะต้องจับตาค่ะ แต่ว่าก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าแรงขายเนี่ยไม่หนักเลยนะคะ เบาๆมากๆเลยนะคะ โอเค อะไรจะเข้ามาเคลื่อนไหวดัชนีดอลลาร์นะคะ ก็ต้องตัวเลขเศรษฐกิจเลยนะคะ วันนี้เนี่ยวันพุธนะคะ ช่วง 3 ทุ่มจะมีตัวเลขตำแหน่งงานว่างเปิดใหม่นะคะ คาดการณ์ว่าจะออกมาดีกว่าครั้งก่อนนะคะ ก็ถ้าเกิดออกมาดีกว่าครั้งก่อนเนี่ยก็จะเป็นลบกับทอง แต่ถ้าคาดการณ์ออกมาแย่กว่าที่คาดเนี่ยก็อาจจะหนุนให้ทองฟื้นได้เช่นกัน แนะนำให้ดูตัวเลขคาดการณ์เปรียบเทียบกับตัวเลขจริงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้ตัวเลขไม่ใช่ไฮไลท์ค่ะ Forex Factory ให้ดาวสีเหลืองก็คือเป็นแบบlow impact กับตลาดนะคะ เชื่อได้ว่าตัวเลขสำคัญจริงๆ จะอยู่ที่วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ค่ะ วันพฤหัสจะมีอีเวนต์ด้วยเป็นการประชุมของธนาคารกลาง ยุโรปหรือว่า ECB นั่นเองนะคะ forecast เนี่ย เขาคาดว่า ECB จะมีการคงทั้งดอกเบี้ย แล้วก็คงทั้งวงเงินในการอัด QE นะคะ แต่สิ่งที่นักลงทุนรอดูก็คือรอดูคนนี้ค่ะ ถ้อยแถลงของประธาน ECB หรือว่าคริสตินลากาดนะคะในช่วงทุ่มครึ่ง ตลาดรอดูอะไรก็มีอยู่2 point นั่นเอง point แรกนะคะก็คือมุมมองของประธาน ECB ที่มีต่อค่าเงินยูโร ถ้าเขามองว่ายูโรเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแข็งเกินไป ตรงนี้อาจจะทำให้ยูโรอ่อนลงมาได้นะคะ ถ้าประธาน ECB มองแบบนี้เนี่ยทองก็อาจจะลงได้เหมือนกัน แต่ในทางกลับกันถ้าประธาน ECB ไม่ได้มองว่ายูโรแข็งค่าเกินไป เศรษฐกิจเนี่ยของECB หรือว่าฝั่งยูโรโซนเนี่ยมียูโรโซนเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งขึ้นมาแล้ว หรือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะคะถ้าเขามองว่าเศรษฐกิจดี ตรงนี้จะไปหนุนยูโรนะคะ แล้วก็กดดันดัชนีดอลลาร์แล้วก็หนุนทองเช่นกันนะคะ ก็ต้องดูค่ะว่าโทนของถ้อยแถลงของประธาน ECB เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีตัวเลข PPI นะคะ เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของ สหรัฐนะคะ เฟดก็จะดู PPI เหมือนกันเนาะ เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อด้านผู้ผลิตนะคะ ถ้าออกมา ดีกว่าที่คาดเนี่ยก็จะหนุนดอลลาร์นะคะ แล้วก็กดทอง แต่ถ้าออกมาแย่เนี่ยนะคะ ก็จะ ถ้าออกมาแย่ก็จะหนุนทองนะคะ แล้วก็จะมีตัว jobless claim ด้วยนะคะ forecast ว่าจะต่ำกว่า 1 ล้านนะคะ forecast ว่าอยู่ที่ 800,000 กว่ารายเท่านั้นเองนะคะ ถ้าตัวเลขออกมาดีก็จะกดทองค่ะ ถ้าตัวเลขออกมาแย่ก็จะหนุนทองนะคะ หลังจากนั้นวันศุกร์ค่ะก็จะมีตัวเลข CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อนะคะของสหรัฐ ตรงนี้เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อด้านผู้บริโภคนะคะ ก็เหมือนเช่นเคยค่ะ ดูตัวเลข actual กับ forecast นะคะ มาดูที่สิ่งสำคัญของเรานะคะ นั่นคือปัจจัยทางเทคนิคนั่นเอง นะคะ แม้ว่าระยะยาวยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ แต่จริงๆแล้วอ่ะก็มีการหลุดกรอบ up trend line ที่ลากมาตั้งแต่เดือนมีนาคมให้เห็นเหมือนกันเนาะ หลายคนก็คงจะกลัวค่ะว่าทองคำจะร่วงต่อหรือไม่ จะลึกหรือไม่นะคะ อยากให้ดูสั้นๆก่อน กราฟนี้ปาจะใช้ time frame ราย 4 ชั่วโมงนะคะ มาดูรายละเอียดกันนิดนึงเนาะ อะไรบอกกับเราบ้างนะคะหนึ่งในสัญญาณแรกที่พบเลยก็คือตัว RSI ค่ะ RSI เป็น indicator ตัวหนึ่งนะคะที่ใช้วัด ความ overbought หรือว่า oversold นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้บ่งชี้ถึง overbought หรือ oversold แต่ แสดงให้เห็นถึง bullish divergence ค่ะ bullish divergence คืออะไรนะคะ เดี๋ยวขอขยายนิดนึง ถ้าดูล่าสุดจะเห็นว่า เกิดความขัดแย้งกันระหว่างราคาแล้วก็ indicator นะคะ ก็คือตัว indicator RSI มีการทำ high ใหม่ แล้วก็มีการยก low ขึ้นด้วย แต่ว่าราคาเนี่ยแหละค่ะ ยังไม่ยอมทำ high ใหม่นะคะ มีการทำ low ใหม่ ตรงนี้เกิดความขัดแย้งกันนะคะ เป็นสัญญาณให้เห็นว่ามีโอกาสที่ราคาจะฟื้นตัวขึ้น ถ้าเจอสัญญาณ bullish divergence นะคะ แต่อย่างไรก็ตามต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วยนะคะ ต้องดู trend line ต้องดู หลายอย่างค่ะ โอเค ไปยังมองว่าให้น้ำหนักไปที่การ corrective wave ใน wave เนี้ยค่ะ ประมองเป็น wave 4 นะคะ wave นี้เนี่ยยังคงเป็น triangle หรือว่าสามเหลี่ยมอยู่ ซึ่งการ corrective wave เนี่ยก็จะมี การปรับฐาน A B C D E นะคะ เมื่อวานนี้ให้น้ำหนักไปที่การ ย่อลงมาแถวๆ 1,906 ก็คือทำขา E จบไปแล้วนะคะ กรณีที่ทำขา E จบไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาขยายให้นิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะคะ ค่ะ เมื่อวานนี้ลงไปตรงนี้นะคะ 1,906 ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า low ของขา C นะคะ ซึ่งโอเคอยู่นะในสัญญาณตัวนี้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสมาก ๆ ที่ การ corrective wave เนี่ยจะไม่ลึกแบบ zigzag นะคะ กรณีที่เป็นแบบนี้จริง ๆ แล้วทำขา E จบแล้วเนี่ยค่ะ ลากมาจบแล้วเนี่ย เป็นไปได้ที่ราคาจะขึ้น wave ใหม่ก็คือ wave 5 นั่นเองนะคะ wave 5 ก็จะประกอบไปด้วยหลาย ๆ wave ย่อยเหมือนกันค่ะ เมื่อวานจะเห็นว่าราคาขึ้นมาแตะ high 1940 1940 ทำ high ใหม่จาก 1935 ซึ่งเป็น high วันก่อนหน้าด้วยนะคะ มีการทำ higher high นะคะ แล้วก็มีการยก low ขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าราคาย่อตัวลงมาไม่ต่ำกว่าโซน 1,906 มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นได้ก่อนด้วยนะคะ ปัจจุบันอยู่แถวๆ1,926 นะคะ มันจะมี wave ย่อยค่ะ 1 2 wave 2เนี่ยลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะแถวๆ1,923 นะคะ ตอนนี้กำลังจะถ้าไม่ต่ำกว่า 1,923 1,919 โซนนี้นะคะ เป็นจุด Fibo retracement เป็น wave 2 ย่อยอะค่ะ ถ้าไม่ต่ำกว่า 1923 1919 มีโอกาส rebound ขึ้นอีกนะคะ rebound ขึ้นจะไปได้ไกลแค่ไหน จะเป็น wave 3ย่อยนะคะ จะไปได้ไกลแค่ไหนก็ดูแนวต้าน ถ้าดูแนวต้านที่เป็น high ถ้าผ่าน high เมื่อวานนี้ค่ะ 1940 ได้มีโอกาสที่จะขึ้นไปหา เส้นค่าเฉลี่ย 21 วันแถวๆ 1945 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้าซื้อมานะคะ ให้รอขายโซนยัง recommend ให้ขายออกไปก่อน ถ้าไม่ผ่าน 1940 1945 ยกเว้นว่าถ้าผ่าน 1940 1945 ถึงจะโฮต่อ แล้วค่อยไปรอที่แถวๆแนวต้านถัดไปนะคะ แถว 1956 เป็นต้านถัดไป แล้วก็ต้านสำคัญจริงๆ จะอยู่ที่ 1976 ค่ะ เชื่อได้ว่าถ้ายังไม่ผ่านต้านหลายๆ แนวเนี้ย มีโอกาสที่จะกลับลงมาสะสมกำลังอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ trading สั้นๆไปก่อนนะคะ จุดที่ไม่ควรหลุดเลยนะคะ ระยะสั้นถ้าจะขึ้นต่อก็คือ 1,906 นี่แหละค่ะ ไม่ควรหลุด เพราะว่าถ้าหลุด 1,906 ก็มีโอกาสลงมา test low ของจุด C จะอยู่ที่ 1,902 เป็นจุดสำคัญรับสำคัญในแง่ของ Elliott Wave นะคะ หลุด 1,902 จะไม่ดีเลยนะคะ มีโอกาสที่การปรับฐานเนี่ยจะลงไปได้ลึก ซึ่งอาจจะไม่ใช่ triangles อย่างที่สมมติฐาน อาจจะเป็น zigzag ได้ กรณีที่ถ้ามันหลุดอะค่ะ ถ้าหลุด 1,902 ให้ถอยจุดซื้อไปเลยนะคะ stop loss ออกไปเลย แล้วค่อยดูการตั้งฐานอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหลุดก็จะมีแนวรับสำคัญที่ปลาก Fibo expansion นะคะ จากเป็นการลากจุด 3 จุด A A ไป B อย่างเงี้ยนะคะ จะได้ Fibo น่าสนใจก็อยู่แถวแถว 1884 ค่ะ 18 เป็น 1884 เป็น Fibo expansion ที่ 61.8 นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวรับที่เราให้ไว้เหมือนกัน กรณีถ้าหลุด 1,906 1,902 ลงไป นั่นแหละค่ะ แต่ถ้ายังไม่หลุดก็โอเคมอง rebound ก่อนนะคะ มาดูคำถามกันบ้างดีกว่านะคะ มีคำถามอะไรกันบ้าง นะคะ คุณนงยาว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณ อานุรา ขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะคะ สวัสดีนะคะ คุณสศิธร สวัสดีค่ะ มี A B D เดี๋ยวนะคะ มี A B C D E X ต่อไหมครับ <laughs> X ยังไม่มีนะคะ <laughs> อันนี้เข้ามาแซวใช่ไหมคะ ก็ไม่มีนะคะ ถ้าจบ wave E แล้วก็คือจบการ collective wave นี้ไปเลยนะคะ มีคำถามถามมาได้เลยนะคะ โอเค หรือใครสนใจก็ทิ้งคำถามไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้ท้ายรายการนะคะ แล้วก็ทาง YLG มีโปรโมชั่นนะคะ เทรดทองออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ สนใจนะคะ วางเงินหลักประกันเพียง 70,000 บาทค่ะ สามารถเทรดทองซื้อขาย 99.99 ได้ 1 กิโล แล้วก็ 96.5 ได้ 60 บาทนะคะ ใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจลงมาที่คอมเมนต์ด้านล่างของไลฟ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีทีมงานตอบกลับนะคะ หรือว่าจะทักมาใน inbox ก็ได้นะคะหรือสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ YLG Precious นะคะ YLG Bullion ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็มีเดี๋ยวนะคะ แบบนี้แปลว่าให้น้ำหนักฝั่ง buy มากกว่า sell หรือเปล่าคะคำถามจากคุณโอวัฒนานะคะ ให้น้ำหนักไปที่ถ้าย่อไม่หลุด 1,906 นะคะ ถ้าย่อไม่หลุดตรงนี้มีโอกาสที่จะขึ้นค่ะ มองแบบนี้ 1,906 1,902 เป็นแนวรับสำคัญจริงๆค่ะ ยกเว้นว่าถ้าหลุดลงไปเนี่ยก็ตั้ง stop loss ค่ะ เชื่อได้ว่าตอนนี้ราคาอยู่แถวๆ1,925 stop loss ก็ไม่ได้ไกลมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเข้าซื้อได้เช่นกัน แล้วก็ตั้ง stop loss ด้วยนะคะ เพราะว่ายังมีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นได้ในอนาคต แล้วก็ระยะถัดไปได้อยู่ ยกเว้นว่าถ้าหลุดนั่นแหละค่ะ 1,902 ต้อง stop ออกมาจริงๆ แล้วค่อยไปรอด้านล่างนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ